เราเลี้ยงไก่อยู่ที่นี่ประมาณ 40 ตัว เป็นการเลี้ยงแบบกึ่งปิดกึ่งเปิดนะคะ ก็คือมีการปล่อยด้วยในช่วงเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมาอากาศมันร้อนมากๆ สิ่งที่เราเจอก็คือ น้อง เสียชีวิตไป3ตัว น้องร้อนนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่า ระบบคอกไก่แบบไหนที่ จะทำให้น้องรอด ในช่วงที่อากาศมันร้อนมากๆเนี่ยพื้นที่เดิมตรงนี้ ที่เป็นคอกเดิมของเขาเนี่ยเป็นพื้นปูน นะคะ เป็นพื้นปูนไอความร้อนจากแสงอาทิตย์จากอะไรนี่จะดึงขึ้นมาบนพื้นปูน จะทำให้เขาร้อน แล้วก็ต้องขยายพื้นที่ในคอกของน้องเนี่ยขยายมาตรงนี้เป็นดิน ตรงดินนะคะ ตรงนี้เป็นดิน คือ โดยนิสัยเขาก็จะชอบอยู่กับดินมากกว่าอยู่กับปูน เพราะฉะนั้นในคอกของเขานี่จะต้องมีทั้งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปูน แล้วก็ส่วนที่เป็นดิน ส่วนที่เป็นดินนี่ ก็ต้องให้ความชุ่มชื่นแก่ดิน โดยการฉีดน้ำ พรมน้ำให้ทั่ว ให้มันมีความเย็น นะคะพอมันเย็นมากๆเนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้ได้ เขาจะลงไปนอนนะคะ ลงไปนอน ลงอุณหภูมิที่มันเย็นๆเนี่ยก็จะช่วยให้ เขานี่สามารถระบายความร้อนลงไปได้ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองคือ น้ำ จำเป็นจะต้องมีน้ำไว้หลายๆจุดนี่ไก่40ตัวมีน้ำเกือบ10จุดนะคะต้องมีน้ำแบบนี้แล้วน้ำนี่ต้องล้างทุกวัน แล้วก็เปลี่ยนทุกวันคือล้างภาชนะของเขาให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วก็ เปลี่ยนน้ำทุกวัน สายยางนี่ต้องเอาเข้ามาไว้ในนี้เลย เพื่อให้ง่ายเนี่ย ต้องเอาเข้ามาไว้ในคอกไก่เลย เอาเข้ามาไว้ในนี้เลยนะคะ ทำไมต้องใช้กระถาง ต้นไม้แบบนี้ คือถ้าใช้เป็น อย่างอื่นนี่น้องขึ้นเหยียบตรงนี้ แล้วมันจะล้ม แต่พอเราใช้กระถางต้นไม้ แต่ว่าจะมีวิธีการนิดนึงก็คือ ปิดตรงที่เป็นรูมันใช้ปูนปิด ใช้ปูนปิดนะคะ ตรงที่เป็นรูเนี่ย ก็จะสามารถใส่น้ำแล้วก็มีความหนักในตัว พอมีความหนักในตัวเขาก็ จะเย็น ชุ่มเย็นตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้คือรดน้ำทั้งหมดเลย รดน้ำทุกวันเพิ่มน้ำเป็นจุดๆว่าจะ มีกี่จุด เพิ่มได้ทั้งหมดเลย เพิ่มแล้วเขาก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ให้มีพื้นที่ดิน บริเวณดินให้เขาอยู่ที่มากกว่าปูนด้วย เพราะว่าตรงปูนนี่จะร้อนมากๆ พอดินตรงนี้เราลดน้ำลงแล้วพื้นดินจะชุ่มชื้น พอชุ่มชื้นมากๆเนี่ยเขาก็จะลงนอน ลงนอนกับดิน คือ โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะชอบใช้ปีกขุดดินนอน ถ้าเขาอยู่ตรงปูนเนี่ยเขาจะขุดดินนอนไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นดินแบบนี้เขาจะขุดนอนได้นะคะเนี่ยเขาจะคุ้ยจะเขี่ยจะนอนอยู่บริเวณนี้ ก็จะทำให้อากาศ ที่มันร้อนมากๆเนี่ยมันมีอุณหภูมิในบริเวณคอกไก่ที่มันเย็นลง พอมันเย็นลงเนี่ยไก่ไฮบริด จะไม่เหมือนกับไก่พันธุ์ อย่างอื่นนะคะไก่ไฮบริดนี่จะอ่อนไหวมากกว่า ไฮบริดก็คือไก่พันธุ์ลูกผสมที่ถูกจับทำหมันมาตั้งแต่ในระดับพันธุกรรมแล้วเขาจะมีหน้าที่ไข่อย่างเดียว <coughs> ไม่สามารถที่จะเอาไข่เขาไปฟักไข่หรือว่าขยายพันธุ์ได้ เขาก็จะมีความอ่อนแอมีความต้านทานโรคค่อนข้างต่ำ หรือต่ำมากๆนะคะเขาจะป่วยบ่อยป่วยง่ายเพราะฉะนั้น การดูแลเขาเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารการกินหรือพื้นที่คุ้ยเขี่ย แต่ช่วงอากาศที่มันร้อนพิเศษ ร้อนมากๆเนี่ย จะต้องมีพื้นที่ให้เขาอยู่แล้วก็ให้เขาได้แสดง นิสัยของ ความเป็นสัตว์ความเป็นไก่ออกมาก็คือได้คุ้ยเคียเนี่ยได้คุ้ยเคียได้ ลงเอาปีกลงไปขุด ดิน บ้านเราเรียกทิกนะคะไก่มันทิกจนเป็นหลุมแล้วก็นอนนะคะก็เกิดเป็นหลุมเป็นร่องเล็กๆร่องเล็กๆแล้วเขาก็นอน แล้วเราก็รดน้ำบริเวณนั้นให้ชุ่มชื่น อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะทีนี้มาพูดเรื่องอาหาร <coughs> อาหารที่นี่ มีอาหารหลายตัว ที่ให้เขากินนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่าง เนี่ย อันนี้ต้องทิ้งไว้ให้กินทั้งวันเลย อันนี้คือลำอ่อน อันนี้คือลำอ่อน นะคะ ถ้าจะให้ดีนี่ ไก่เนี่ยจะชอบมางอยตรงนี้มายืนตรงนี้แล้วมันจะล้มเราต้องเจาะรูเจาะรูแล้วก็ใช้ลวดมัดไว้อันนี้ก็เจาะรูแล้วก็ใช้ลวดมัดไว้ก็จะมีอาหาร ตามที่เป็นสูตรสำเร็จในท้องตลาดด้วยส่วนหนึ่ง แล้วมีอาหารที่เป็นอาหารของเราเองด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขากินทั้งวันนะคะมาดู คอก นี่ ถามว่าไก่ไข่ตอนไหนถ้าเราเลี้ยงไก่เนี่ยเราก็จะสังเกตว่า พฤติกรรมของเขา ในช่วงที่เขาจะไข่เขาจะร้องแบบเมื่อกี้ บ้านเราก็เรียกว่าไก่มันก๋อย มันก๋อยเพราะว่ามันอยากไข่นะคะ เขาปวดตูดเขาปวดก้นแล้วเขาอยากไข่ พอเขาอยากไข่เขาจะร้องมาแบบนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้คอนโดยังไม่ว่าง สี่คอนโดนี่เต็มหมดเลย คนนี้ยังต้องรอคิวนะคะเขาจะไข่ช่วงเช้านะคะช่วงเช้ามาถึงช่วงเที่ยงเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่เขาไข่ นะคะ พอไข่เสร็จปุ๊บ เราก็เก็บจากเนี่ยมาไว้ตะกร้านี้นะคะ เอามาไว้ตะกร้านี้แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็ปิดไว้นะคะ ตะกร้าถามว่าตะกร้าตรงนี้เป็นอะไร เป็นตะกร้าของไข่ น่านไงนะคะ เต็มไปหมดเลย <laughs> เราเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เก็บไว้ตรงนี้ก็เป็นตะกร้าไข่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ตรงนี้ อันนี้ก็ได้2ฟองแล้วนะคะอ้าวรังนี้ยังว่างอยู่ มาไข่ เนี่ยวิธีหลอกล่อเขาให้เขามาไข่ เอาไข่ไปไว้สักฟองหนึ่ง กระจายไข่ไปไว้ เดี๋ยวเขาจะมาไข่เองนะคะ อันนี้เมื่อกี้ยังอุ่นๆอยู่เลยนี่ แสดงว่าเพิ่งหลุดออกจากก้น เพิ่งหลุดออกจากก้นนะคะ ไข่ของเขาก็จะ ไซส์ไข่นี่จะมีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็มีหลายสี ตามอาหารที่เขากิน ในช่วงนั้นๆ อันนี้ก็ ไก่ไข่ที่อยู่ที่นี่เนี่ยอายุเขา3 ปีแล้วนะคะ ในความรู้ของการเลี้ยงไก่ไข่เขาบอกว่าพอครบ3 ปีแล้วน้องจะไข่น้อยลง บางคนก็บอกว่าน้องจะเลิกไข่ เราก็เลยย้ายฟาร์มเขาจากคอกที่อยู่ในเมืองกลับมาอยู่ที่ต่างอำเภอ ก็คือในแปลงนาอินทรีย์ของแม่ซึ่งมีพื้นที่อยู่16 ไร่ เชื่อไหมคะว่าพอเขาได้มาใช้ชีวิต แอบอิงกับธรรมชาติเนี่ย เขากลับมาไข่เหมือนเดิม ตอนนี้อย่างที่เห็นนะคะ ไข่ของเขาเขากลับมาไข่เหมือนเดิม เนี่ยจะยกตัวอย่างว่าพอเขาร้อนเขาจะอยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะเขาทำอะไรคะนี่ เนี่ยจะต้องมีพื้นที่ให้เขาซุกอย่างนี้ คือน้ำนี่มีเป็นสิบสิบจุดเลยนะ ต้องมีเป็นสิบสิบจุดเลยนะ ต้องมีเป็นสิบสิบจุดเลย ต้องให้เขาได้นอน นะคะเขาได้นอน ตรงไหนชุ่มๆเย็นๆหน่อยเขาก็จะนอนเนี่ยก็กำลังนอน กำลังนอนในช่วงที่อากาศร้อนต้องเพิ่มน้ำให้เป็นจุดเป็นจุดเลย เพิ่มน้ำหลายๆจุดนะคะ เพิ่มน้ำแล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะปล่อยน้องออกไปเดินเล่น ในแปลงนา นะคะ จะปล่อย ให้เขาได้ ไปคุ้ยเขี่ย อันนี้ก็คืออาหารเสริม อาหารเสริมหรืออาหารหลัก ตอนนี้กิน ไม่รู้ว่าตัวไหนคือหลักตัวไหนคือเสริม แต่ว่าให้ไว้อย่างนี้เลย อันนี้คือรำนะคะ เนี่ยเสียงอย่างเงี้ย เสียงอย่างนี้คืออาการของ ไก่ปวดท้องจะไข่นะคะ แต่คอนโดก็ว่างแล้วนี่ นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ไข่ บ้านเราก็เรียกว่าน้องก๋อยนะคะ ไก่มันไข่มันจะก๋อย อ้าวนั่งคอนโดเลย อย่าออกมานะ ไม่ไข่ <laughs> แม่ไข่นะคะ อันนี้ พื้นที่ของที่เรียกว่าคอกไก่นี้ก็ต้องมีบริเวณพอสมควรนะ เราจะเห็นว่านี่ พื้นที่นี่3 เมตร 4 เมตร 7 เมตร7คูณ8 เมตร อันนี้คือ7คูณ8 เมตรที่เป็นคอกนะคะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งนี้เป็นปูน อีกครึ่งหนึ่งเป็นดิน ครึ่งหนึ่งเป็นดิน เราจะเห็นว่าตรงนั้น นะคะตรงที่เป็นดินเนี่ยก็ตั้งน้ำไว้เลยนะคะ ตั้งน้ำไว้เลยเขาก็จะไปอยู่รอบๆบางตัวก็เอาตีนจุ่ม ก็มีให้เห็นไหมคะว่าเขาจะยืนอย่างนั้นเลย ถ้ามันเราเอากระมังที่มันเบาๆหรือถังบางทีถังก็คว่ำที่เขาไปยืนอย่างนั้น แต่พอเรามาใช้ ที่มันเป็น กระถางต้นไม้ ขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็มาปิดก้น เหมือนอ่างเลย เขาจะสามารถที่จะยืนได้ จะยืนกี่ตัวก็ ไม่ไอเนี่ย ไม่ล้ม ค่ะ ยืนกี่ตัวก็ไม่ล้ม นะคะ แล้วก็เคลียร์ คุยเคลียร์ รอบๆ แล้วก็นอน นะคะ ต้องทำให้คอกไก่มีพื้นที่แบบนี้ มีน้ำที่เพียงพอ นะคะ แล้วก็ได้คุยเขี่ย นอกจากเราจะให้อาหารที่เพียงพอแล้วนะคะ เพิ่มน้ำ เพิ่มจุดน้ำหลายๆจุดเลย เพื่อให้น้องเนี่ยได้เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะอยู่ใกล้ๆน้ำนะเวลาที่เขาอยู่ เขาจะอยู่ใกล้ๆน้ำแบบนี้นะคะ ใกล้ๆน้ำแบบนี้เขาจะไม่ห่างน้ำเลย เพราะอากาศมันร้อนแล้วก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ดูแลน้องแบบนี้น้องเสียชีวิตไป3ตัว เสียชีวิตจากอากาศร้อนเนี่ยนะคะ และอาหารการกินต้องระวังน้องเป็นพิเศษในช่วงนี้ อาหารหมาที่เหลือจากหมากินน้องก็จะไปกินนี้ต้องระวังนะคะ น้องจะท้องเสียตูดเปื่อย หรือลำไส้มีปัญหา อันนี้ต้องระวัง เพราะฉะนั้นก็ ดูแลเขาเป็นพิเศษเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการดูแลไก่ ใครที่ทำปศุสัตว์ใครที่เลี้ยงไก่ ช่วงนี้มันอากาศร้อนเป็นพิเศษ ต้องมีวิธีการดูแลเขานะคะ ข้างบนคอก ก็ต้องเสริม อันนี้เราอยู่ใต้ร่มไผ่ นะคะ ข้างนอกนี้เป็นไผ่เป็นต้นไผ่ เราอยู่ใต้ร่มไผ่ก็จะมีใบไผ่ที่อยู่ข้างบน ให้ร่มเงา แต่ว่า เราก็ต้องเสริมสแลน เพื่อให้ มัน ไม่มีแดดลอดลงมาให้มันร่มเย็นมากที่สุด นะคะ ในบริเวณคอกไก่ คอกไก่ก็ทำบ้านๆได้นะคะ ไม่ได้ทำที่มันพิเศษมากมายเลยนะคะทำบ้านๆแต่ว่ามุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพการใช้งาน ของน้อง ตรงที่ว่าน้องสามารถอยู่ได้ สามารถที่จะ ผ่านช่วงหน้าร้อนหรือว่าฤดูกาลที่มันร้อนแรงแบบนี้ไปได้ ผ่านช่วงที่อากาศมันร้อนๆไปได้นะคะ อันนี้ในส่วนของ คอกไก่ อาหารน้องเมื่อกี้ยังพูดไม่จบ จะมี ที่อาหารที่เขาชอบอีกตัวหนึ่งจะมีว่าหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ นี่ อันนี้ก็คืออาหารจากท้องตลาดแล้วก็รำนี่เขาชอบมากนะคะนี่กินเลยกินทั้งวัน นะคะเคียออกด้วย <laughs> ไม่ใช่กินธรรมดานะคะไม่ได้ยืนอยู่ข้างล่างนะเวลากินนี่บางทีก็ขึ้นไปงอย บนปากภาชนะ สิ่งที่เราทำก็คือต้องขันลวดไว้ มัดไว้ไม่ให้ ตัว ภาชนะมันล้ม นะคะ ทีนี้จะพาไปดู หญ้าหวานที่ปลูกไว้เป็นอาหารสัตว์ กับหญ้า เนเปีย คนที่เลี้ยงไก่ทุกคนจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ อันนี้หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียอ่อนนี่เอาไว้สับไว้ให้เป็นอาหารของเขาเขาจะชอบมาก นะคะถ้าเราเลี้ยง ไก่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ต้องไม่ให้พื้นที่ในแปลงของเราที่มันเป็นส่วนว่างๆเนี่ยมันสูญเสีย ไปเปล่าๆนะคะต้องปลูกไว้สำหรับอาหารสัตว์นอกจากเป็นอาหารสัตว์แล้ว เรายังเอามาทำปุ๋ยหมักอีกอันนี้เป็นกองปุ๋ยหมักที่ทำจากหญ้าเนเปียทั้งหมด สับลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ถ้ามีมูลวัวมูลอะไรก็มาใส่มูลไก่ก็มาใส่ นะคะส่วนน้องไก่ เขาก็จะมีพื้นที่ได้คุ้ยเขี่ย ได้หากินได้ใช้ชีวิต ที่มันมีร่มมีเงามีหญ้ามีความหลากหลายนะคะตรงนี้ก็จะช่วยในการลดอุณหภูมิ ที่มันร้อนๆในช่วงนี้ลงไปได้บ้าง มาดูแปลงนาของเราทั้งหมด ที่จริงอยากให้ไปดูก็คือ มันไม่ใช่เรื่องของสูตรอาหารไก่การเลี้ยงไก่ เพียงอย่างเดียวในการทำเกษตรอินทรีย์ให้มันมีความยั่งยืน คือมันต้องคิดทั้งแปลงคิดทั้งระบบนะคะ ตรงนี้ ที่เราเห็นข้างหน้านี้เป็นแปลงนา พื้นที่ทั้งหมด16ไร่ ถ้าเราดูเราจะจัดโซนออกเป็น4โซนใหญ่ๆ นะคะอันที่1ก็คือ โซนสำหรับตากข้าว ตรงนี้เลย ลานตากข้าวนี้ไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ทำเป็นลานไว้อย่างนี้เลยเนี่ยนี่คือลานตากข้าวทั้งหมด ลานตากข้าวทั้งหมด อันที่2ก็คือ โซนที่อยู่อาศัยโซนที่อยู่อาศัยเนี่ย จำเป็นจะต้อง มีต้นไม้ด้วยถ้าไม่มีต้นไม้แล้วอยู่ไม่ได้เลยนะคะ ปลูกให้เขียวชอุ่มเลยเท่าที่จะเขียวได้ ตรงนี้จะมีไม้หลากหลายชนิดที่เรานำมาปลูก นะคะโซนที่3คือแปลงนา แปลงนาทั้ง16ไร่เราเนี่ยตอนนี้เรา ปลูกปอเทืองที่จริงเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ปอเทืองเป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์แต่ว่า มันเจอปัญหา มันเจอปัญหาแมลงแล้วก็หนอนลงเมล็ดปอเทืองทำให้เราไม่ได้ผลผลิต นะคะเนี่ยดู นะคะโดนหนอนกินหมด มีผลผลิตก็ส่วนน้อยน้อยมากๆนะคะแทบจะไม่ได้เลย อันนี้ปอเทืองทั้ง16ไร่ ส่วนที่3นะคะส่วนที่4เนี่ย ก็คือส่วนที่เรากันพื้นที่ไว้ให้เป็น พื้นที่ของ หญ้าแล้วก็ผักสวนครัว เราปลูกไว้ด้วยกัน ต้องทำคันนาใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้คือคันนานี้ เต็มไปด้วยหญ้าเนเปียทั้งหมด วันนี้วันที่8เมษายน มันร้อน มันแรงนะคะ อากาศนี้ อุณหภูมิสูงมาก40กว่าองศา ทำให้หญ้ามันแห้งแล้วมันตายลงแต่ส่วนหนึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ คันนาตรงนี้สามารถทำเป็น พืชผักโซนพืชผักสวนครัวไปในตัวได้ นี่จะยกตัวอย่างนะคะอันนี้ก็คือ ถั่วฝักยาว <laughs> ต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาว อันนี้คือค้างถั่วฝักยาวเก่า ที่ยังมีเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวอยู่ คันนาทุกคันนี้จะใหญ่มากๆฝั่งทางนี้ค่ะ มาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็คือสวนครัว สวนครัวอีกจุดหนึ่ง นะคะก็ทำเป็นคันนาเหมือนกันแต่คันนาตรงนี้กว้างประมาณ3เมตรเดี๋ยวจะพาไปชมเราก็จะปลูกหญ้าเนเปียกับหญ้าหวานอิสราเอลไว้ทุกจุด ทำไมต้องปลูกเพราะว่าเขาเป็นวัตถุดิบชั้นดี ในการเลี้ยงไก่ แล้วก็ ในการทำปุ๋ยหมัก เราต้องปลูกคือไม่ มันไม่มีต้นทุนอะไรในการปลูกตรงนี้เราแค่เสียบไว้นะคะเนี่ย อันนี้เป็นโซน ตรงนี้น่าสงสารมาก ใบบัวบก ใบบัวบก ไม่ค่อยมีน้ำน้ำเนี่ย แถวนี้เขาทำพริกเยอะแล้วเขาขุดบาดาลลงลึกๆแล้วก็ทำให้น้ำมันไหลค่อยก็เลยไม่ค่อยลดน้ำเขา แต่เขาก็แห้งลงไปบางส่วนก็รอด นะคะข้างบนก็เป็น มะละกอ พันธุ์พื้นบ้านหลากหลายสายพันธุ์ นะคะ แล้วก็อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ผักชีลาวที่เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว เมล็ดพันธุ์สลัด ที่เป็นช่อๆเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ก็เนี่ยค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์สลัดทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นโซนมะละกอ มะละกอ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะหลากหลายสายพันธุ์มาก ตรงเนี้ย นะคะ เป็นมะละกอทั้งหมดเลย เป็นสวนมะละกอ ในช่วงนี้พอดีขาดน้ำก็เลยไม่ได้เพาะปลูกอะไรนะคะ ก็ที่มีก็คือตัวยืนต้นที่เขามีอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงที่เป็นหน้าฝน ตรงนี้จะเป็นโซนผักสวนครัว ที่ทำให้เรามีกิน แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดที่เก็บเราก็เก็บจากแปลงนี้แหละค่ะ เก็บจากพื้นที่เล็กๆนี้นะคะ ไม่ได้ มีพื้นที่เพาะปลูกที่เป็นสวนครัวขนาดใหญ่เหมือนที่มองไว้นะคะ น้ำเนี่ยจะไหลค่อยมาก ไหลเบาๆนะคะ กว่าที่จะรดน้ำ แปลงเหล่านี้เสร็จเนี่ยใช้เวลานานมาก ก็เลยต้องใช้เป็นวิธีการ เปิดทิ้งไว้ เปิดทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เปิดทิ้งไว้ ที่เล่าให้ฟังว่า วิธีคิดของการทำเกษตรที่มันมีความยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของ สูตรอาหารไก่หรืออะไร มันคือเรื่องของการออกแบบให้ ระบบฟาร์มของเราเนี่ย มันหมุนเวียนมันตอบโจทย์กันและกัน อย่าง เรามีสัตว์เราจะใช้อะไรเลี้ยงสัตว์ ส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่าเรายังใช้ อาหารในท้องตลาดอยู่ แต่ว่าใช้เป็นส่วนน้อยมากๆนะคะ เราก็มีอาหารของตัวเอง อาหารของตัวเองก็มีทั้งรำมีทั้งปลายข้าว ซึ่งมันเกิดจากแปลงนาตรงนี้ ตรงนี้แปลงนา 16 ไร่ นะคะ แล้วก็มีหญ้า ก็เป็นอาหารสัตว์ได้ ขณะเดียวกันหญ้าที่ตัดลง หลายคนก็ถามมาว่า ทำไมตัดหญ้าลงแบบนี้ เนี่ย เยอะๆอย่างนี้ ทำแบบนี้ทำไมนะคะ เราคลุมฟางห่มดิน แต่ว่าตัวฟางข้าวเนี่ยเราไม่ได้อัดออก เราใช้วิธีการไถกลบ ตรงนี้ไถกลบแล้วก็หว่านตอซังข้าว หว่านทั้งหมดไถกลบตอซังข้าวแล้วก็หว่านปอเทือง นี่ก็คือตัวปอเทืองทั้งหมดเลย 10 กว่าไร่นะคะ แล้วคันนาก็ ปลูกหญ้าพอหญ้ามันขึ้นสูงปุ๊บนี่เราตัดลงเลย ตัดลงแล้วก็ปล่อยให้ เขาได้คลุมดิน นี่คือหญ้าทั้งหมดเลย ที่เรานำมาคลุมดิน ทั้งหมดเลย นี่คือตัวใช้หญ้าคลุมดินทั้งหมดเลย นะคะ ไม่มีต้นทุนอะไรเลยนะคะ ตัวที่โตๆสูงๆเนี่ยเราใช้เขาคลุมดิน ส่วนตัวที่ เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่เขาก็ทำหน้าที่ในการแตกยอดขึ้นมาใหม่ หมุนเวียนทรัพยากรเหล่านี้ในฟาร์มโดยที่เราไม่มีต้นทุนอะไร ข้าวก็ได้ผลผลิตดินก็งาม มีการคลุมดินมีการห่มดินฟางก็ไม่ได้อัดออกไปไหน นะคะไถกลบลงที่นี่ พอถึงฤดูการทำงานทำนามาข้าวก็งาม พอข้าวงามมากๆได้ผลผลิตดีเนี่ยก็เป็นพืชเศรษฐกิจของฟาร์ม ก็คือเป็นสินค้า เป็นรายได้หลักของสวน ของนาอินทรีย์นะคะ ที่เหลือเราก็ไปเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาเลี้ยงหอย พอเลี้ยงเขาได้เยอะๆเนี่ยมันก็หมุนเวียนอยู่ในฟาร์มเหล่านี้มันไม่ได้ออกไปไหน นะคะขาดน้ำเราก็ขุดสระ เรามีสระอยู่2 ลูก พอขุดสระแล้วก็สำรองน้ำลงสระ ทำคลองไส้ไก่เก็บลงสระให้มากที่สุดในฤดูฝนไม่ต้องให้เขาไหลทิ้งไปที่อื่น พอเขาได้เยอะๆอย่างนั้นน่ะพอถึงหน้าฝนมาช่วงไหนที่ฝนทิ้งช่วงเราก็สูบน้ำจากสระมาดำนา มาทำนา <coughs> สูบน้ำจากสระมาทำนาเพื่อไม่ให้มันเกิดผลกระทบกับการทำนา นะคะ แล้วก็รอบๆสวนเนี่ยก็ปลูกไม้ยืนต้น ปลูกไม้ผล ปลูกทำไมปลูกให้มันเกิดความร่มเย็น ปลูกให้มันเกิดความร่มเงา ให้มันเกิดอุณหภูมิที่มัน ลดการ ร้อนลดคลื่นความร้อนลงไปบ้างนะคะนี่เป็นบรรยากาศ รอบๆสวนเป็นแนวคิดเป็นวิธีการในทางทำเกษตร ที่เล่าให้ฟัง แต่ว่าเล่ามาจากคอกไก่ นะคะมาจบลงที่แปลงนาที่อะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ขออนุญาตนำเสนอประมาณนี้ค่ะ